สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องบุญมาพาโชคมื้อนี้ทางช่องบุญมาพาโชคก็สิมา เป็นสื่อกลางให้แนวทางของเลขลาวสตาร์คือเก่าล่ะค่ะ เลขลาวสตาร์ของเฮามื้อนี้สิมีตัวใดเด่นเด่นๆมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เฮา ทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นสิได้ เลขตัวใดมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เฮากับมาไปเบิง ไปชมนำกันเนาะค่ะ ว่าทางอาจารย์เพิ่นสิได้เลขตัวใดเด่นเด่นเด็ดเด็ดๆมา ฝากพี่น้อง เอฟ ซี เฮา เฮาก็มาไปเบิงไปชมนำกันเนาะค่ะ นี่แหละค่ะคือเลขลาวสตาร์ของเฮามื้อนี้เบิงเรียกน้ำย่อยไปก่อนเนาะค่ะ ถ้าเบิงเอาเต็มเต็มๆตอน ท้ายคลิปเนาะค่ะ เลขลาวสตาร์ของเฮากะ พี่น้อง เอฟ ซี เขามาเบิงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเด้อค่ะทางช่องเฮา ให้เบิงเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นผิดถืกกะบ่ว่ากันเนาะค่ะ เลขลาวสตาร์ของเฮาเมื่อวานนี้ กะ เข้าแต่เลขเด่นเนาะค่ะ เข้าเลขเด่น เลขเด่นเฮาให้ไว้ เก้า สองห้าเนาะค่ะ ลาวสตาร์ก็ออกเก้าห้าห้าเก้าเนาะค่ะกับแปดแปด เมื่อนี้ เฮาก็มาเบิ่งกันต่อมาติดตามกันต่อเนาะค่ะ ว่าเลขลาวสตาร์ของเฮามื้อนี้สิ เข้าหรือบ่เข้า เฮาก็มาเบิ่งนำกันเนาะค่ะทางอาจารย์เพิ่นก็ว่าเพิ่นเฮ็ดเอาอย่างสุด ฝีมือเพิ่นล่ะค่ะ เลขเด่นลาวสตาร์มื้อนี้ก็เด่นตัวเก่าเนาะค่ะ เด่นเก้าสองห้าคือเก่า สามตัว ก็สิมีสามแปดห้าสามเจ็ดห้า แปดห้าศูนย์สามสี่แปด นี่แหละค่ะคือลาวสตาร์มื้อนี้ สองตัวบนล่าง แล้วก็สองตัวกัน ก็สิมีอย่างละ สองตัวบนล่างสิมีสี่คู่สี่หางเนาะค่ะสองตัวกันสิมีสามคู่สามหาง พี่น้อง เอฟ ซี มาก็เก็บเอาไว้บ่มาเข้ากับผ่านไปเนาะค่ะ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเข้ามาเบิ่งกับซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องบุญมาพาโชคในเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆมาให้เฮาเบิ่งต่อไปเนาะค่ะ สำหรับเลขลาวสิบหกตัวของเพิ่นก็ลงมาให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาได้เบิ่งคือกันเนาะค่ะนี่คือเลขสิบหกตัวของ อาจารย์เซียนซาอุเพิ่น พี่น้อง เอฟ ซี มักก็เก็บเอาไว้บ่มักเฮาก็ผ่านไปเนาะค่ะ เก็บไปเบิ่งใส่กับ เลขของเซียนอื่นเพิ่นก็ได้เนาะค่ะ ว่าเซียนอื่นเพิ่นมีตัวใดขันมีตรงกันกับของอาจารย์เซียนซาอุเฮาก็ เก็บไปเล่นเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี เขามาเบิ่งกะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อค่ะ มื้อนี้ แอดกะ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮา โชคดีกับ เลขลาวสตาร์มื้อนี้เนาะค่ะ ให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮามีแต่ความสุขความเจริญความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีขอให้มีความสุขตลอดปีและก็ตลอดไปเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้แอดก็สิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน เอาไว้มื้ออื่นค่อยพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ